นี่ก็เป็นอะไรนะ
อันนี้
มันมีอันนี้ ไม่ใช่แอนนาอันนี้
ค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็แม่ชีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ มาในวันนี้ก็รู้สึกว่าทุกทีเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วค่ะ แต่มันเหมือนกับว่ามาคราวนี้ได้เหมือนกับมันได้สาระกลับไปที่เราสามารถที่จะไปพูดอะไรได้อีกเยอะค่ะ แล้วก็เรื่องการจัดกระดูกเราก็แต่ก่อนเป็นคนไม่กล้า ไม่กล้าที่จะบิดหักอะไรเลยสักอย่างเลยค่ะกลัวไปหมดไอ้ไอ้บิดหักเนี่ย แต่ว่าเออมาคราวนี้ก็เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องยาก เราก็พอบิดได้นะ เออเราไปได้อะไรเงี้ย นิดหน่อยก็ยังไปได้ ส่วนพอเรามาเรียนรหัสชีวิตแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกว่าบางทีเราไม่เข้าใจคนในครอบครัวเราอะค่ะ พอเรามาดูรหัสชีวิตแล้วได้มาคุยกับอาจารย์แล้ว เออเราย้อนกลับไปเออเขาคิดอย่างนี้จริงๆนะ เราจะแก้ไขตัวเราเองยังไง เพื่อที่เราจะกลับไปประคองชีวิตไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าคนรอบตัวเราได้ยังไงอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเออเอาเลขตัวนี้ไปใส่นะ เราอะจะประคองชีวิตเขาได้ เราจะไปใส่ใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากค่ะ ที่ว่าจะกลับไปประคองชีวิตคนอื่นได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าอาจจะช่วยคนอื่นที่เขาต้องการที่จะให้เราประคองได้เนี่ย เราอาจเอาไปใช้ได้ค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ
อ่า มีผู้สังเกตการณ์มาวันแรกบอกมาสังเกตการณ์เอาไปมาเรียนตั้งแต่วันแรกจนสุดท้ายเลยนะ แล้วก็อยากจะให้เปิดนะคุยประสบการณ์เรื่องไพ่ด้วยนะโอ้โหแบบว่าดูไพ่นี่เป็นยังไงนะสงสัยน่าจะประทับประทับใจเรื่องไพ่นี่แหละนะ
เอาจริงก็คืออย่างที่บอกค่ะว่ามาตอนแรกเนี่ยนกแบงค์หมดทุกอย่างแล้วนกก็ไม่ได้คิดที่จะไม่ได้คิดว่าจะเรียนแล้วก็มีถามน้องน้องคนเก่าที่เคยมาเรียนกับอาจารย์แล้วเขาบอกว่าพี่นกอาจารย์ท่านอาจารย์อ่ะ บอกทุกอย่างบอกละเอียดแล้วพอนกก็เลยว่าเอ้ยเราก็เห็นน้องที่มาจากต่างประเทศหลายๆคนที่มาจากต่างถิ่นที่ไกลแล้วนกก็เอ้ยในเมื่อเรามาแล้วเราก็เอาวะอย่างเงี้ยแล้วลองดูแล้วพอเริ่มตั้งแต่วันแรกขึ้นมาเนี่ยเรื่องของการนวดที่นกไม่มีพื้นฐานตรงนี้แต่นกก็สามารถว่าเออนกสามารถไปได้แล้วนกก็คิดว่ามันไม่ยากเกินไปอะค่ะสามารถเริ่มตั้งแต่ที่เราไม่รู้อะไรเลยจนมาทำ แล้วเราพอได้ก็คือถ้าเราฝึกอีกนกคิดว่าเราทำได้ประมาณนี้คือมันไม่ยากแล้วก็ในเรื่องของการที่เราได้ตรวจดวงชะตาชีวิตเราเนี่ยเราก็คือเกิดความมั่นใจแล้วว่าเราจะไปทางไหนได้อย่างนั้นนะคะ คือแล้วยิ่งเรื่องนี้เปิดเรื่องของความรัก <laughs> คือบอกเลยว่าทุกใบที่อาจารย์พูดออกมาคือมันตรงหมดเลยมาตรงกับสิ่งที่ไม่ว่าจะเรื่องที่ผ่านมาก็คือถึงจะเพิ่งคุยกับเขาก็คือมันมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วในเรื่องของปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
เอ่อเนี่ยแต่แต่
คือเรื่องที่กำลังตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่แล้วก็คือเราตรงกันในหลายๆอย่างประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เตรียมมีเพื่อนเจ้าสาวรอกันอยู่เพียบเลย
แล้ว รอบเดือนหน้านี่เราเตรียมอะไรนะไปฉลองปูพรมเกาะภูเก็ตเหมาเฟอร์รี่เลยไปเหมาอะไรนะเรือสำราญเลย
ไม้เลย
สงสัยต้องแจ้งให้ทราบเนิ่นๆนะเราจะจัดเวลาไปอะไรนะ Happy Birthday อะไร ร้องเพลงกัน
ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือขอบคุณพระอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเลี้ยงทุกท่าน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นกดีใจคือนกได้เพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ที่ที่แบบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่นกไม่ได้เจออย่างเงี้ยค่ะ ในหลายรูปแบบ แต่ก็คือทุกคนนะที่นกเห็นก็คือนกประทับใจหมด ขอบคุณนะคะที่ได้มาเจอกัน
อ้าวคุณจ๊อกกี้คุณจ๊อกกี้จ๊อกกี้นี่มารอบสองแล้วรอบแล้วไม่ได้รหัสชีวิตอ่ารอบนี้มาแชร์รหัสชีวิตอ่าเป็นยังไงบ้างอ่า
นมัสการพระอาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับ ก็คือสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ การแม่ชีนะครับผมก็คือโจกี้เนี่ยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกครั้งแรกเลยก็เรียนกับพระอาจารย์ที่มข
มาขอนแก่น
ใช่ครับ ครั้งที่สองก็น้องเกม ชวนนะครับ ก็ไม่ไม่ปฏิเสธเลย เพราะว่า อยากเรียนกับพระอาจารย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการเรียนจัดกระดูกมีประโยชน์มากๆนะครับ ตั้งแต่เรียนจัดกระดูกแล้วรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแบบดีสุขภาพดีขึ้นครับ
สุขภาพดีขึ้น
แล้วก็มาเรียนรอบนี้เพราะว่าอ่าเป็นวันเกิดของแม่อุ้ยด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย ก็รู้สึกว่า มันมันคุ้มค่านะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า เห็นพระอาจารย์ทำงานหนักนะครับ ในความรู้สึกของของเราคุยกับเกมตลอดว่า สงสารพระอาจารย์เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ถ้าเราแบ่งเบาภาระท่านได้ เราก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เก่งตอนนี้ ก็เลยคิดในใจกันว่า เดี๋ยวคราวหน้ามาอีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่จะมาเป็นพี่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าพี่แอนดี้บอกว่าไม่ให้มาเรียนแล้ว <laughs> ให้มาเป็นพี่เลี้ยงแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะได้มาเจอกันอีกนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับที่เราได้เรียนรหัสชีวิตนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ ตรงตาม เลขเลยนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูงนะครับ เป็นคนที่มี ตัวตนสูง เพราะว่าตัวเองเป็นเด็กกรุงเทพนะครับ เกิดโตกรุงเทพ ใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ตัวเองเนี่ย มาอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เพราะมัน struggle มาเยอะนะครับ มันสู้ตัวเองมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราผ่านอะไรมาเยอะ แล้วตัวเองเป็นคนอายุ ห้าสิบ แล้วพระอาจารย์ บางคนจะมองว่าเรายังเด็กอยู่เนี่ยครับ จริงๆ <laughs> แต่ในความเป็นจริงน่ะเราอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณผ่านมาสิ่งที่คุณเจอน่ะเราเจอมาแล้ว แล้วเราเจอตั้งแต่เราอายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงมองทุกคนเป็นเหมือนแบบว่า
ดอกไม้ริมทาง
ไม่ใช่เป็นเหมือนแบบ เขาเขาคงไม่เจอเท่าเราหรอกเนี่ยครับ เราเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด สู้คนเดียวเนี่ยครับเพราะ
ห้องยังว่าง ห้องยังว่าง
<laughs> เพราะ ใช่แล้วทีนี้แล้วทีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยกับเราเนี่ย มันยังมีความห่างกันเยอะ เพราะเราสู้ด้วยตัวคนเดียวจริงๆ เลขหนึ่งก็เลยเหมือนกับว่าตัวเราเองจริงๆ ส่วนเลขสามนะครับ เป็นคนพูด เป็นคนพูดเก่งครับพระอาจารย์ ก็คือ สามศูนย์สามเพื่อนเนี่ยเพื่อนในมหาลัยนะคะ
กินเก่งใช่ไหมคะ
ทุกคนจะพูดเลยบอกว่าถ้าโจ๊กกี้ได้จับไมค์ ต่อให้ไม่มีอะไรในหัว
ก็พูดได้
ก็พูดได้ และรอดด้วยนะครับ ซึ่ง
กินเก่งด้วย
ไม่ได้เป็นคนเก่งไง เป็นคนแบบแถเก่งเออ
กินเก่งกินเก่ง
เป็นคนแถเก่ง <laughs> นะครับ แล้วก็พอมาเรียนครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เออเนาะ ความเป็นตัวตนของเราเลขหนึ่งเนี่ย
ลดลง
มันต้องลดพระอาจารย์ มันต้องลด แล้วก็รู้สึกว่าเราลดได้ เราเห็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เขาก็มีประสบการณ์มาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราคนเดียว แต่ละท่านมีต้นทุนทางสังคมมาไม่น้อยกว่าเรา และทุกคนก็มาอยู่มากิน พระอาจารย์สังเกตว่าคราวที่แล้วผมไม่ได้กินที่นี่เลย
อืมใช่
ผมจะไปกินข้างนอกเลยใช่ไหมครับพี่โยพอมารอบเนี้ย
ใช่ใช่ กินข้างนอกกันหมดเลย
ใครชวนผมไปกินข้างนอก ผมไม่ไปเลย เพราะรู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับเขาให้มากขึ้น
ไปคุณครู
เราอยากใช้ชีวิตกับเขามากขึ้น อยากจะมีส่วนร่วมกับทางที่นี่และพระอาจารย์มากขึ้นนะครับ ขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับ อาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็
เจอกันวันไหว้ครู
เพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันวันไหว้ครูนะครับ แล้วก็เจอกันทักทายได้เสมอนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวอะไรนะคุณพาพร อะไรพรพรไม่รู้เนี่ยจำพรได้แค่นั้นแหละ
จอยจอยค่ะจอย
คุณจอยคุณจอยคุณพาพรอีกคน
จอยค่ะจอย
จอย
จอยจอยจอย
จอย
ไม่กลัวไม่เหมือนกันนะ
เออ
กราบนมัสการอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันสุดท้ายของการเรียน ไม่ค่อยเจอนะคะอาจารย์บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศที่แบบรู้สึก เหมือนฟิลเขาเรียกอะไรอบอุ่นนะคะ ไม่รู้จักกัน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยเจอหน้ากัน แต่ทำไมถึงมาเจอกัน บุญทั้งนั้นค่ะ เป็นเพราะบุญทั้งนั้น ไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกอย่างไม่เคยมีคำว่าบังเอิญ บางอย่างถูกกำหนดมาแล้วด้วย สำหรับการเรียนนะคะ การเรียนทุกๆอย่างจริงๆตั้งใจมาเรียนมากก็คือจัดกระดูก แต่ว่าวิชารหัสชีวิตชอบมากค่ะ <laughs> ชอบมากแล้วจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงทุกๆอย่าง พยายามตั้งใจเรียนมาก พยายามมีสติกับการเรียนมาก ถามอาจารย์ตลอดเวลา ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่ ที่ตอบตลอด เพราะว่าสงสัยอะไรจะถามเลย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่กล้าถาม แต่จะถามให้ บางคนอาจจะมีคำถามแต่ไม่กล้ายกมือ เลขสองเยอะค่ะ เลขสองเยอะ เลขสามเยอะ ถามให้ตลอด ถามตลอด เพื่อความชัดเจนของตัวเองด้วย ที่แน่ๆ เห็นความตั้งใจของอาจารย์ เห็นความตั้งใจของพี่เลี้ยง ที่คอยเอ่อที่คอยสอนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งอาจารย์หนูเห็นอาจารย์เหนื่อยมาก เราเรียนเรานั่งเรียนเรายังเหนื่อย คิดภาพนะคะ เรานั่งเรียนเราเหนื่อยมาก แล้วอาจารย์เป็นคนสอน น่าจะสองสามเท่าของเราค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนกัน หลับดึกตื่นเช้าเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง ทำไมถึงเสียสตังค์อันน้อยนิด แล้วทำไมจะไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนหนูตั้งใจเรียนมากยอมรับ แล้วจะเอาไปใช้กับชีวิตจริงด้วย ทุกวันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่ง เป็นวันสำคัญมากของเพื่อนๆหนู เพราะฉะเพราะฉะนั้นหนูจะใช้วิชานี้ สำคัญมากค่ะ
ถ้าใครสนใจเรื่องวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะวันพรุ่งนี้นะต้องไปอะไรนะหาโปรตุ้ยเลยอ่าอันนี้อันนี้มากันมาดูสถานที่มาดูอะไรทำเลกันนะมีคนส่งมากันนะมาเลยมาเลย มา survey ทางกันว่าเอ๊ะจะเรียนไหนดีจะเรียนไม่ดีสุดท้ายก็มีเจ้าภาพส่งให้เรียนนะ มาเลยมาเลย อันนี้อยู่ใกล้ๆนี่เองนะโอ้ใกล้เกลือกินเกลือนะ
ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> หนูอาย เอ่อตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมาเรียนจัดกระดูกเฉยๆ แล้วพอดีน้องแอนชวนว่าเออพี่เจนเรียนต่อไหมรหัสชีวิตตอนแรกไม่เข้าใจเลย แล้วก็เออเรียนเรียนไป เผื่อจะเผื่อจะสนใจเนาะปรากฏว่าวันแรกคือตื่นเต้นมากวางไม่ลง แล้วก็ชอบทุกๆวิชาที่ ที่พระอาจารย์แล้วก็โบ โปโปตุ้ย โปตุ้ยเขาเอ่อ ถ่ายทอดมาให้มีประโยชน์ทุกวิชาเลยค่ะ แล้วก็ เออชอบความสัมพันธ์ ที่นี่มากที่ ทุกคนมีน้ำใสใจจริงรักกันจริงใจต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ คือไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วทีนี้โดดเดี่ยวเนาะ เป็นโรคซึมเศร้าก็เลยพูดแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตัวคนเดียวกับแฟนแค่นั้นเอง อยากกลับบ้านก็ไม่ได้กลับเพราะโควิดสี่ปีหรือเปล่า กลับมาแล้วก็มาเจอบรรยากาศแบบนี้ดีใจมากค่ะ
โอเค อันนี้อันนี้ก็ได้ไปแล้วสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละอ่า เขาว่าสังเกตเวลาอะไรนะเวลาอันเนี้ยอ่าอะไรนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยถามอ่าคนไม่ค่อยถามนี่กำลังกำลังอยู่ระหว่างลังเลอยู่อ่า ยังปรับตัวไม่ทันอ่าปรับอากาศไม่ทันอ่ามาเลยนะมาเลย อ่าเนี่ยมุมกลางๆนี่จะเงียบหมดเลยนะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แต่มุมซ้ายมุมขวานี่เสียงเจียวเลยนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วิชารหัสชีวิตนี้คือสามีสั่งให้มาเรียนค่ะ
สามีสั่งให้มาเรียนอ๋อ
สามีสั่งให้มาเรียนบอกว่าให้มาเรียน
สามีจ้างมาเรียนหรือเปล่า
คือหนังสือได้ไปวันแรกนี่เขาขอขออ่านก่อนเลย
อ่า
เปิดอ่านก่อนเลยเขาสนใจมากเลยค่ะว่าให้ให้ให้เรามาเรียนก่อนเดี๋ยวเขาจะตามมาเรียน แล้วก็
อ๋อ
คือเรียนแล้วสนุกมากค่ะ เจอเพื่อนๆ พอเรียนก็ก็สนุกทุกวิชาโดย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 เฉพาะ Lucky Number เมื่อตอนเรียนพอดีเลยค่ะ อาจารย์สอนระหว่างเรียนก็ได้ได้รับโทรศัพท์จากญาติบอกว่า จะไปเที่ยว ฮ่องกงชวนไปเที่ยวด้วย แต่ที่ดีใจที่สุดคือได้เดินทางไปหาลูกสาวพอดีลูกสาวเรียนอยู่ที่เมืองฉงชิ่งค่ะ ก็เลย <laughs> ดีใจมากแบบเออ lucky number นี่เป็นอะไรที่ โชคดีอะค่ะ คือคือคือแม่อะค่ะเห็นเห็นผลภายใน ชั่วโมงเรียนเลยค่ะ คือดีใจที่ว่าเออเราเป็นแม่แล้วก็จะได้ไปเจอลูกด้วยระยะทางมันไกลนะคะ ถึงโทรศัพท์คุยกันมันก็ไม่เหมือนได้ได้กอดกับลูกนะคะ คือ ชอบมากค่ะในวิชารหัสชีวิตแล้วก็ จะกลับมาเรียนอีก จะพาสามีมาเรียนอีกอะค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน น่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ
คราวหน้าเขาก็จะพาสามีมาเรียนเหมือนกัน
อันนี้อะไรนะโอ้โหใส่ยูนิฟอร์มมาเลย น้องปาล์มมารอบแรกก็ยัง มึนๆตึ๊บรอบนี้ว่าเป็นไงบ้างนะเขาว่าเฉินเตี้ยนหรือยังหรือว่าเขาว่านะตกผลึกหรือยังไม่รู้นะกลับไปนี่จะเป็น หมอหมอเนาะหมอดูน้อยร้อยล้าน
ค่ะก็นมัสการอาจารย์นะคะ แล้วก็นมัสการแม่ชี แล้วก็สวัสดีโปรตุ้ยสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ปาล์มค่ะมารอบสองแล้วเอ่อรอบที่รอบที่แล้วมาเรียนแค่ถอดรหัสค่ะ เพราะว่าอยากค้นหาตัวเองแล้วก็เอ่อแม่แนะนำมา ตอนแรกก็ค่ะหนึ่งเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ ก็อืมแต่ว่าเป็นเป็นคนที่ เปิดใจนะคะ คือแบบในตัวอะชอบเถียง แต่ก็ลองมาก่อน พอลองมาแล้วเนี่ยก็ รู้สึกแบบว้าว Amazing มากเลยค่ะ ตัวเลข คือมันสามารถแนะแนะแนะแนวทางเราได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเออเรามองเห็นทางสว่างมากขึ้น เพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยก็นอนซมเป็นผักไปประมาณปีสองปีอะไรเงี้ย เพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไงคือ มันเบื่อชีวิตอะ <laughs> นะคะ <laughs> ค่ะ แต่ก็พอมาครั้งเนี้ยก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็ได้ทวนอีกครั้งหนึ่ง เอ่อได้ได้รู้สึกว่าเออได้ฝึกพูดมากขึ้น ก็ยินดีที่จะจะช่วยพี่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะถามค่ะ ก็เออในอนาคตก็น่าจะได้เจอกันอีก เพราะว่า คิดว่าจะมาอีกค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
หมอดูน้อยร้อยล้านเราดูนะต่อไปเนี่ยอันนี้จะมีอะไรนะคลื่นลูกใหญ่ อันนี้อันนี้ก็ดูเงียบๆไม่เคยถามไม่เคยพูดเลยดูเงียบมากเลยแถวกลางเนี่ย
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเนาะ ผมก็ต้องขอขอบคุณสิ่งที่เรามองไม่เห็นก่อนเลยอันดับแรกนั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ไม่มีรูปลักษณ์แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆท่านนะครับ ตอนที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ ก็คือเป้าหมายที่จะมาเรียนเนี่ยก็คือจะมาเรียนนวดจัดกระดูก เพราะว่า แต่ว่าพอตอนที่จะมาเนี่ยได้คุยกับพี่หมวย พี่หมวยก็เลยได้เล่าเรื่องของรหัสชีวิตให้ฟัง เขาได้พูดถึงว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีรหัสชีวิตมันมีสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราพอผมได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกจุดประกายนิดนึงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาพูดว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นข้อบกพร่องของตัวเราเอง ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมาเรียน แต่จริงๆไม่ได้คิดที่จะเรียนนะครับ เพราะว่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้คนงมงาย ก็เลยไม่ได้คิดที่จะเรียน แต่พอได้มาเรียนแล้วนะครับ ก็รู้สึกรู้สึกประทับใจตั้งแต่ตัวเลขสิบตัวเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทำให้เรานั้นมองเห็นสัมมาชีพ แล้วก็มองเห็นสัจธรรมที่อยู่ข้างหน้า นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่ที่มองเห็นมันเหมือนกับเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้คนเรานั้นได้มีสัมมาชีพ แล้วก็เพื่อที่จะให้คนเรานั้นได้เข้าถึงธรรม แล้วก็กลับไปเนี่ยก็คือสิ่งแรกที่จะทำเนี่ยก็คือจะต้องดูตัวเองก่อนครับ นั่นก็คือเลขลัคกี้ใช่ไหมครับสี่ตัวเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราลองสังเกตดีๆนะครับ ในตัวเราในนั้นมันถูกต้องเป๊ะหมดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องไปแก้ไข เมื่อแก้ไขได้แล้วเราจึงจะสามารถที่จะช่วยคนได้ นั่นแหละครับก็คือเป็นกุศโลบายเนาะก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนครับ
อันนี้ดูหน้าตาแล้วน่าจะเคยบวชมาแล้วเนี่ย เคยเป็นพ่อทิศพ่อนานมา
รองเจ้าอาวาส
เพราะฮะ รองเจ้าอาวาสใช่ไหม
รองเจ้าอาวาส
โอเคเลยเพราะว่าอาตมาเช้าเช้ามาเอ๊ะ
เจ้าอาวาสหายไปไหน
ใครเอาน้ำมาถวายพระเนี่ยใครเอาน้ำมาถวายเจ้าที่เนี่ยปกติพระอาตมาอะไรนะพระอุปคงอุปคุตพระหลวงปู่เนี่ยไม่ได้กินน้ำเลยนะครับปล่อยไปอย่างนั้นเลยเอ๊ะสองสามวันมาสังเกตอ้าวใครเอาน้ำมาให้นะเลยก็ได้กินน้ำอ่าโอเคนะ
เจ้าอาวาสนั่งก่อน
การครับ แล้วกราบเรียนแม่ชีนะครับแล้วก็สวัสดีโปรตุ้ยอีกทีหนึ่งครับผม
ไม่ไม่ไม่อาตมาปวด
สวัสดี เพื่อนเพื่อน วัยรุ่นรุ่นยี่สิบแปดทุกคนครับผม ผมก็เป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ
พระครูพูดดีๆนะพระครู
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าพูดว่าถ้าถ้าเป็นคาราโอเกะโอ้พอทนอยู่เลยฮะเนี่ยกำลังคิดว่าผมจะร้องเพลงอะไรดี
ขอมาหนึ่งเพลงเลย
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
เอากาลเวลา
เดี๋ยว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 กีตาร์มาเดี๋ยวมันจะยาวฮะ
สักเพลงก็ได้หายคลายง่วงกัน
อ่ะตอนแรกผมก็คิดว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนนะฮะเพราะว่า ตัวเองก็เมื่อยๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ให้ อยากจะหาที่นวด พอนึกนึกขึ้นได้เพื่อนบอกให้มาหาอาจารย์ถนอม อ่ะอย่างน้อยๆเราก็เป็นหุ่นให้เขานวดให้เรามั่ง เพื่อ ไม่ได้หวังว่าจะเอาไปประกอบวิชาชีพหรืออะไรนะฮะเพียงแค่ต้องการที่จะ คลายความเจ็บปวดของตัวเอง แต่ผลที่ได้กลับมาคือมันมี